พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาร่วมกับสำนักงานจัดหางานไปจับกุมผู้หญิงชาวเวียดนามคนหนึ่งจริงๆเนี่ยเขาทำอาชีพสุจริตนะตัวอาชีพสุจริตแต่ว่ามันผิดกฎหมายฮะ
ใช่ค่ะเพราะเขาเป็นสาวเวียดนาม
งงไหมสุจริตแต่ผิดกฎหมาย ใช่แต่เขามาทำอาชีพทำเปิดร้านเสริมสวยทำเล็บซึ่งอันนี้มันเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยผิดกฎหมายการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวดังนั้นก็ต้องจับครับ
อา
ไปดูตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจันทบุรีเขาร่วมกับเจ้าหน้าที่จัดหางานจังหวัดจันทบุรีฮะไปตรวจสอบร้านทำผมทำเล็บในอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเนื่องจากว่ามีคนร้องเรียนเข้าไปว่านี่มีต่างด้าวนะมาเปิดร้านทำเล็บนี่มันเป็นการแย่งอาชีพคนไทยเขาก็เลยส่งชุดสืบสวนตม.จันทบุรีลงพื้นที่ไปตรวจก็เจอจริงๆครับที่ร้านแห่งนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยพอเข้าไปเนี่ยเจอหญิงสาวชาวเวียดนามสองคนคือคาหนังคาขาวเลยอ่ะกำลังทำเล็บอยู่เลยให้กับลูกค้านะเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็เลยขอตรวจหนังสือเดินทางหรือว่าเอกสารที่ใช้แทนหนังสือเดินทางกับใบอนุญาตทำงานปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ยเอาหนังสือเดินทางมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้แต่ไม่มีใบอนุญาตทำงานก็จำนนด้วยหลักฐานก็รับสารภาพครับว่าเขาเป็นบุคคลต่างด้าวจริงๆสัญชาติเวียดนามแล้วข้ามมาอยู่ที่เมืองไทยเปิดร้านทำเล็บมาได้ สองถึงสาม เดือนแล้วด้วยนะฮะคือก็เข้าใจอยากทำมาหากินนะแล้วก็เป็นอาชีพที่แบบสุจริตด้วยแต่ว่ามันผิดกฎหมายจริงๆนะครับเนื่องจากว่าคือประกาศของกระทรวงแรงงานเราเนี่ยมีกำหนดงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำเนี่ยมีสี่สิบงาน หลายคนบอกว่าไม่เห็นเคยรู้เลยพอร้านตัดผมในกรุงเทพอ่ะเห็นคนญี่ปุ่นคนเกาหลีมาเป็นช่างเต็มไปหมดอันนั้นก็ต้องยอมรับว่ามันมีช่องโหว่ทางกฎหมายที่ถูกใช้คือขอเข้ามาด้วยวีซ่าว่ามาสอนแต่ถึงเวลากลับมาเป็นช่างซะเองอันนี้จริงๆแจ้งตำรวจจับได้นะฮะสำหรับเคสนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งข้อหาไปว่าเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ก็คืองานที่ห้ามคนต่างด้าวทำนั่นเองส่วนใหญ่ที่เรารู้กันก็จะมีพวกงานฝีมือพวกไกด์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะงานพิสูจน์อักษรอย่างเงี้ยจะไม่ให้ทำบางคนเนี่ยลืมไปแล้วว่าจริงๆช่างทำผมทำเล็บก็ห้ามนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเห็นคนเกาหลีคนญี่ปุ่นเป็นช่างเต็มเลยอะแต่จริงๆมันผิดกฎหมายครับ
่